คุณภาพคืออะไรอะไรคือคุณภาพนะคุณภาพคืออันดับแรกถ้าเราเป็นคนที่ดูรถไม่รู้เลย ดูไม่เป็นเลย เราก็อ่านเอกสารได้ก็เป็นอันว่าจบนะเพราะว่าสมัยนี้นะมันเป็นยุคที่โลกเปิดแล้วนะสามารถเรียกดูข้อมูลก่อนได้ สามารถดูประวัติรถก่อนได้ ยังไม่พอ
อืม
ถามเลยรับประกันเท่าไหร่เออเรื่องการรับประกันเป็นสิ่งที่ต้องถามหานะถ้าจะซื้อรถถ้าจะซื้อรถนะเพราะว่าถ้าเราไม่ถามหา
อืม ว่า ไลฟ์สด เดินเอาของมาให้หน่อย
การรับประกันเนี่ยเราเลือกราคาเอ้ยขอถูกอย่างเดียวเอาตามสภาพอย่างเงี้ยโอ้โหเฮียบอกเลยใช้ไปแล้วบอกเลยว่าปวดหัวแน่นอนนะ
เอามาหมดอ่ะ ได้ได้ได้
คือรถเนี่ยควรเลือกคุณภาพด้วยถ้าเราไม่ได้คุณภาพเราจะได้ใช้แล้วปวดหัวจะได้ใช้แล้วใช้ไม่นานรถหนึ่งคันอยู่กับเราน้อยๆเลยเนี่ยถ้ารถยุโรปเนี่ยเฮียว่าสี่ปี ถ้ารถยุโรปเป็นสี่ปีห้าปีกว่าจะได้เปลี่ยนกันกว่าจะได้เปลี่ยนกันนะครับใช้หลายเดือนกว่าจะเข้ามือใช้ สี่ห้า ปีกว่าจะได้เปลี่ยนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลือกคุณภาพอยู่กับเรายาวแน่นอนของเฮียรับประกันให้สองปีสองปีรับประกันให้แล้วหกเดือนแรกรับประกันทุกชิ้นส่วน พี่ลองคิดดูว่าสิ่งที่ได้ได้ความคุ้มค่าแค่ไหนแบบนี้เลขไมล์สามหมื่นโลเลขไมล์สามหมื่นโลยังใช้ได้อีก เจ็ดหมื่น โลโดยที่แบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ แม้แต่ถ่ายของเหลวน้ำมันคงน้ำมันเครื่องผ้าเบรกจานเบรกใบปัดน้ำฝนกรองแอร์กรองเครื่องกรองอากาศไม่ต้องจ่ายใดๆทั้งสิ้นของสิ้นเปลืองนะที่เฮียพูดถึงนะซึ่งทุกคนต้องจ่ายหมดซึ่งทุกคนต้องจ่ายหมดแต่ถ้าได้คันนี้ไปไม่ต้องจ่ายได้คันดำไปไม่ต้องจ่ายอ่ารถอยู่ใน บี เอ็น ไอ อยู่ใน warranty ก็จะดีแบบนี้แหละก็จะดีแบบนี้แหละ